จังไดก็ฝากช่องนนตุน Channel นี่เด้อครับเด้อ
ครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ สวัสดีครับผมนนท์ตุน Channel ครับมื้อนี้ผมมาอยู่ที่ทุ่งนา ไอ้จอนนี่มือปราบอินดี้นะครับนี่ครับ มาแบบกับมาพากันมาแบบอินดี้นะครับนี่มากับน้องคนหนึ่งครับนี่ คนจักถืออย่างนี้มันอย่างแน่นี่ ได้ของอย่างนั้น <laughs> โอ้แบบอินดี้เลยฮะแบบนี้แหละครับมันจะอินดี้วะ
มื้อนี้มาพักผ่อนมื้อนี้มาพักผ่อนครับมื้อนี้
เดี๋ยว ผมมาพักผ่อนมาพักผ่อนคลายเครียดนะครับเดี๋ยวสิพาเข้างานนะครับ อย่างมากับมาพอทีมงานของไอ้จอนนี่แหละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้เคียนเนาะครับเนาะ
ครับผมเช่นจังครับ
ครับเคียนจังครับเป็นได้ไรครับงานมื้อนี้
โอ้กะ วุ่นวายเนี่ยอยู่ครับเพราะคนเริ่มลังเข้ามาเรื่อยครับ
คนกำลังเลื่อนไหลนะครับ
ครับผมกะ
อันนี้ไอ้เคียนนะครับ
ครับผมโอ้จากช่องไหนน้อครับ
จวดซิลีครับคนนนตุน Channel ครับ
โอ้ครับ
เออ ไอ้ ไอ้เคียนช่องไหนนะครับนี่ฝากช่องเลยนะครับ
ไอ้ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องเชนจังครับ
เชนจัง
ครับผม
จวดเดอะซีรีส์นะครับ
ครับเชนจังเฉยๆครับ
จังได้กับ โอ้เชนจังนะครับโอเคครับจังได้ก็ขอขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศงานนะครับ คนกำลังเริ่มเข้ามาหลายครับ บรรยากาศ โอ้มีแนวกินหลายอย่างครับ ครับ
อ่ายินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยว ทุกทุกท่านจากทั่วประเทศไทยนะฮะ นะครับยินดีต้อนรับกับบรรยากาศนะครับ
ไปเบิ่งบรรยากาศก็ยาวเต้นกันนะครับ เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าแล้วครับวัน ตอนนี้คนก็กำลังทยอยเริ่มเก็บเต็นท์สิกลับบ้านกันแล้วครับ ไผมาทุ่งนาก็แวะมากราบไหว้ปู่ย่าก่อนเด้อครับนี่ครับ เจ้าปู่เจ้าย่านาคราชครับ แวะมาไหว้ก่อนเด้อครับผ่านผ่านมาทุ่งนาจอนนี่มือปราบ ก่อนสิกลับเดี๋ยวผมสิพาไปหาสัมภาษณ์ทีมงานก่อนนะครับ มันก็ตอนเช้าอยู่ครับ บรรยากาศกำลังดีครับตอนเช้าๆ สวัสดีครับแม่อันนี้แม่แม่จอนนี่นะครับตื่นแต่เช้านะครับเนาะ
จ้าอันไหนนะ โอ้ค่ะค่ะตื่นแต่เช้าเฮ็ดอยู่พ่อปานนี้ล่ะ
ยังไงครับมวนมาเมื่อคืน
โอ้ยม่วนอยู่นั่นแหละลูกเอ้ยแม่ก็บ่ค่อยได้ไปเบิ่งดอก
โอ้ครับแม่ขยัน
ข้าจนไปเฮ็ดเวียก
โอ้ขยันเนาะครับแม่เนาะ ครับครับขอบคุณหลายๆนะครับแม่เนาะมวนหลายเมื่อคืนขอบคุณหลายๆครับของครับ
<laughs> จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าเอาเอาลำลำเรื่อยๆแต่ละคนจ้า
สวัสดีครับ ครับ สาธุครับ ยางมาพลอยแอดสิบห้าโลแล้วครับ สวัสดีครับพี่แอดครับชีวิตพี่แอดสิบห้าโลนะครับ
สวัสดีครับ ครับผม
เป็นยังไงครับบรรยากาศเมื่อคืนมวนบ่ครับ
โอ้ ม่วนคัก
มวนหลายนะครับเนาะ
กบถีบได้ไง กบถีบเลยครับ
ครับ ไอ้กแอดตื่นแต่เช้านะครับมื้อนี้เนาะ
ครับผม
ครับนี่แหละครับบรรยากาศคนก็กำลังเก็บเต็นท์กันเนาะครับเนาะ
ครับ
เอ้พี่แอดครับมื้อนั้นผมเห็นไอ้แอดไปหาแม่ผมรู้สึกภูมิใจแห้งนะครับ
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีนะครับเนาะสิ่งที่ดีครับ
ครับผม
ถ้าเกิดอัน เอฟ ซี เพิ่นอยากติดตามไอแอดนี่ติดตามได้ทางไหนครับส่วน
ไอ้ทาง อืม ผมบ่ได้เฮ็ดอันนั้นนะครับ
บ่ท่านได้มีช่องบ่ครับ
ครับผม
ถ้าสั่นก็ติดตามช่องไอ้จอนนี่ก็ได้นะครับเนาะ
ครับผม ติดตามทางช่องจอนนี่ครับผม
ครับจังไดไอแอดก็สู้สู้สู้ต่อไปนะครับเด้อครับ
ครับผม
เป็นขอบคุณหลายๆนะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับของครับ ไอแอดเฮ็ดหยังครับตอนนี้
อ๋อ
ผม
เตรียมดอกไม้ครับ
โอ้เตรียมดอกไม้เอาให้ไหว้คนมาไหว้ปู่ย่าเนาะครับเนาะ
ไหว้ปู่ย่าครับผม
อืมครับ โอ้ครับหน้าที่จังซี่เนาะครับ
ครับ เมื่อวานนี้ โอ้ คนหลาย
ครับหลายแห้งเนาะครับเนาะ
หลายแรง เวียนหลบหน้าหลบหลัง โอ๊ย
ครับ
หัวบิ่น ๆ เลย
นอนตีใดแล้วครับเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้บ่ครับ นอนตีสาม
ครับ นอนตีสาม
อืม
นอนตีสามตื่น เกือบ
ครับ
หกตีห้าหกโมงป้า <laughs> ครับครับโอ้นี่ครับ
เกือบหกโมง
ผู้ใดผ่านมามาไหว้ปู่ย่าก็มาซื้อดอกไม้กับแอดเลยนะครับเด้อ
แปดสิบห้าโลมาครับผม
แม่นครับ
กับสิบห้าโลครับ
อ่า
เห็น
เบิ่งคลิปล่าสุดไอ้นั้น
เบิ่งคลิปล่าสุดเนาะ
น้ำตาซึมน้ำเลย
เนาะซึมแห้งเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ตาซึมน้ำเลยแอดเลย
สู้ๆต่อไปนะครับแอดเด้อครับ
สู้ต่อไปเด้อ
โอเคครับผม
เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจ
ครับ ครับนี่ครับ แฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นก็มา หาแอดเรื่อยๆครับขอบคุณหลายๆครับ ครับสวัสดีครับ นี่มันพ่อไอ้ตรงเหรอครับมัน สวัสดีครับไอ้ตรงครับ
สวัสดีครับผม
ไอ้ตรงขาหลอกนะครับเนาะ
ครับผม
สิไปไสครับตอนนี้
เดี๋ยวเจ้านำโชคไปลามครับเอาไปผูกกินหญ้าครับ
น้ำโชค โอ้นี่เนาะครับน้ำโชค ผู้ใดผ่านมาแวะอยากมาเล่นกับเจ้าน้ำโชคก็ได้นะครับ
<laughs>
เป็นอะไรครับงานมันขึ้นมวนบ่ครับ
งานเมื่อคืนม่วนอยู่นะครับ แต่ว่าผมบ่ได้ฟังดนตรีปานใด
มวนเนาะ โอ้ เป็นยังล่ะครับ
ก็ท่าบริการท่านี่เพิ่นนะ
โอ้บริการนะครับเมื่อขึ้น
ครับ
ไอ้ตรงซอยงานก็เมื่อคืนนะครับตื่นตีใดล่ะครับ
ครับ
ได้นอนได้นอนตอนใดตื่นตอนใดครับ
อันไหนครับ ผมยังบ่ได้นอนเลยครับ
ปาดโอ้ สู้ๆนะครับ
อยู่ อั่น พอวงดนตรีเขาเลิกก็อยู่เป็นละมนูน ใน อยู่เป็นยามนะครับ
โอ้เป็นยัง โอเคครับขอบคุณเลยเออไอ้ตรงครับถ้าเกิด เอฟ ซี เพิ่นอยากติดตามไอ้ตรงติดตามในช่องทางใดนะครับ
ช่องทาง YouTube นี่คือ
โอ้
โต้งขาล็อกครับ
โอ้สื่อตรงภาษาไทยขาล็อกแน่นอนครับเนาะ
ครับผม ล็อก ล็อก ลอลิงครับ
โอเคครับจังไดผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ตรงสู้
ครับผม
สู้ๆนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับ มาพอพ่อไอ้จอนนี่แล้วครับสวัสดีครับพ่อไอ้จอนนี่ครับ
ครับสวัสดีครับมื้อนี้
สวัสดีครับ เป็นยังไงเป็นยังไงครับเมื่อคืนม่วนบ่ครับ
คือ โอ้ยม่วนจน จนลืมวัย
บ่ครับ <laughs> ม่วนครับเนาะครับเนาะ
<laughs> ม่วนม่วนม่วน
พ่อได้นอนตีใดแล้วครับเมื่อคืน
เว้ย ตีสามมั้ง
ครับโอ้ตีสาม
งานเลิกตีสอง
ไป
ว่าดนตรีหยุดตีสอง สิแม่นตีสามก็พอจั่งได้
ตื่นตีใดล่ะครับบัด
มาแต่ตื่นแล้วย่างมานี่ <laughs>
ครับ แล้วพ่อว่าไอ้สิมีกิจกรรม ครั้งต่อๆไปอีกเนาะครับนี่เนาะ
มีมีลักษณะนี้คือ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี
ครับ
สนใจให้ความให้การสนับสนุนดีฮะ
โอ้เพิ่นเรียกร้องมาหลายเนาะครับเนาะแม่นอยู่ครับ
เออมีมีคนเรียกร้องหลาย
ม่วนหลายครับ
เออ
ร้านเปิดจักโมงครับนี่
ร้านเปิดสองโมงเช้า
โอ้สองโมงเช้าเนาะครับเนาะ
ครับ
เอฟ ซี ไปผ่านมาก็แวะมา เที่ยวทุ่งนาได้เนาะครับเนาะ
เออ จั่งใดก็ฝากช่องนนตุน Channel นี่เด้อครับเด้อเออ
ครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ
ฝากถึงนนตุน Channel
จังใดก็ พ่อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยคือกันนะครับ
อ่า
ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
มาพอไอ้ทัดเดินดงแล้วครับนี่สวัสดีครับไอ้ทัด
สวัสดีครับผม
ไอ้ทัดเดินดงมาครับ
ครับผม
ได้หยังกินแล้วครับ
กินข้าวอยู่ครับ
เสื้อเดือเสานะครับเป็นอะไรครับบรรยากาศงานเมื่อคืนม่วนบ่ครับ
ก็ม่วนอยู่ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาครับ เมื่อคืนนี้ก็ม่วนอยู่ครับบ่มีหยังหลายครับ
ไอ้จอ ไอ้จอนนี่เราคือสิจัดอีกอยู่นะครับเนาะม่วนจังซี่เนาะครับเนาะ
ครับผม นั่นแหละครับ เขาดาวน์พู้นล่ะครับ
เป็นจังไดล่ะครับเป็นนอนจักตีใดตื่นตีใดล่ะนี่ครับ
ตีสองครับ ตื่นหกโมง
โอ้โอเคครับ
ตอนนี้หิวข้าวแรงเลยมา
โอ้กินข้าวครับ
บ่ได้กินแต่มื้อวานครับ
โอเคครับ สู่ต่อไปนะครับเออ
ครับ
ไอ้มีไอ้คือว่าได้ยินว่ามีช่องบ่ครับเปิดช่อง YouTube อยู่ครับติดตามไอ้ได้ทางที่ใดแน่ เอฟ ซี อยากติดตาม
ตอนนี้ปิดอยู่ครับ ช่องผมปิดครับ
เอาคือวางสั่น
บ่ได้เปิดครับ ตอนนี้ปิดนะครับ
เรา เอฟ ซี อยากติดตามติดตามได้ช่องทางใดครับบัด
ก็มีเฟซครับ
เฟซหยังชื่อหยังครับ
ทัดดาวครับ ทัดดาวลาวอุบล
ชื่อทัด อ๋อทัด
คนบึงกาฬครับผม ชื่อเฟซครับ
ทัด ทัดดาว
ครับ
ลาวอุบล
คนบึงกาฬครับ
คนบึงกาฬโอเคครับ
ครับ
เอฟ ซี อยากติดตามไอ้ทัดเดินดงก็ติดตามได้นะครับ
ครับ
แล้วหรือไปติดตามช่องทางไอ้จอนนี่ก็ได้นะครับเนาะ
ครับผม
ก็สิมีคลิปไม่เบิ่งเรื่อยๆนะครับ
ครับ
นี่นะครับกับบรรยากาศตอนเช้า
เศร้าครับ
ผมก็ก้อนสิกลับผมก็ไปกินแวะไปกินเขาเพื่อนไง
ครับ
โอเคครับ
ผมครับ
ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับมาพอไอ้ม่อนแล้วครับเรียกครับไอ้ม่อนครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ม่อน ดับเบิลยู วาย เนาะครับเนาะ
ครับผม
เป็นจังไดครับงานเมื่อคืนม่วนบ่ครับ
ม่วนครับ ม่วน
ครับ
ม่วนแต่ลักหมู่ไปนอนตอนใดบุ เมาครับ
เป็นจังไดครับไปไอ้ไปนอนตีใดล่ะครับ
ฮะ โอ้ ผมนอนห้าทุ่ม ห้าทุ่มก็นอนแล้ว
โอ้นอนห้าทุ่มโอ้เฮ็ดงานเสร็จกะ
นอนนอนดึกบ่ได้ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวหน้าเฒ่าครับ
โอ้
นอนดึกบ่ได้
แม่นเราคนรอเนาะ
<chuckles>
แม่นอยู่ <laughs> เอ้ย
ต้อง รักษาสุขภาพนิดหนึ่งครับ
เราตื่นจักโมงล่ะครับ
มื้อนี้ตื่นเจ็ดโมงครับ ปกติก็ตื่นเจ็ดโมงทุกมื้อ
ตื่นเจ็ดโมงเนาะ ม่วนดีเนาะครับไอ้จอนนี่คือสิจัดอีกอยู่เนาะครับม่วนจังซี่เนาะครับเนาะ
ครับผม ปี ปีใหม่ครับ ปีใหม่
สาวก็หลายๆหน่อยเนาะ
ครับ
แจ๋วขนาดว่า <laughs> แม่นบ่เด็ก
เด็กน้อยก็ โอ้ ผู้แสบผู้สาวก็หลายครับ
เนาะเห็นบ่ล่ะเมื่อคืนผู้สาว
หือ
มีผู้สาวจักคนบ่ครับ
โอ้ บ่มีเลยผม
<laughs> บ่
มีแต่ เอฟ ซี เพิ่นครับเอฟ
โหเอฟ ซีมาเยี่ยมเยียนเนาะเออถ้าเกิด
ซีครับ
เอฟ ซี อยากติดตามไอ้ติดตามได้ช่องทางใดนะครับนี่
ก็ยูทูบครับ ยูทูบ ม่อน ดับเบิลยู วาย Channel ครับผม
เป็นชื่อ
ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษ
ครับ เอ็ม โอ เอ็น
โอ้อันนี้ช่องใหม่บ่ครับ
ครับผม
คือว่าช่องเก่ามัน
มันสร้างรายได้บ่ได้ครับ มัน
ก็เลยเปิดช่องใหม่
ตอนตอนผมเฮ็ด ไอ้ ผมบ่ได้เตรียมว่าไอ้มันสิเฮ็ดได้บ่ได้ คือว่าผมเอาลงคลิปในไอ้ยูทูบที่เราเล่นประจำซื่อซื่อนี่นะ
โอ้ครับ
บัดนี้บังเอิญคนมันเบิ่งหลาย <chuckles> เราเราก็เลยบ่ได้เตรียม
ชื่อ ม่อน ดับเบิลยู
ครับ
ม่อน ดับเบิลยู วาย ภาษาอังกฤษเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิลงไว้ให้นะครับ
ครับผม ครับผม ม่อน ดับเบิลยู วาย Channel ครับ
โอโอโอเคครับขอบคุณหลายๆครับไปครับ
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อน้องเที่ยวนะครับเนาะ
ครับผมพ่อน้องฟิวครับ
เป็นจั่งใดครับสบายดีบ่ครับพ่อตอนนี้
ก็บ่ค่อยสบายดีปานใดครับ ก็
คือวางสันครับเป็นหยังครับ
ป่วยครับ
ป่วยบ่ครับ
ครับแต่ว่าก็มาช่วยงานเสาร์อาทิตย์นะครับ
โอ้ทั้ง ออกกำ โอ้ออกกำลังกายดีๆนะครับดูแลสุขภาพ
วัน ครับก็ เบิ่งลูกเบิ่งหมอยังหั้นนะครับ ก็ดูแลเพิ่น เพิ่นอยู่ ม. หนึ่ง ก็
จังใด เอฟ ซีก็
ว่าสิเฮ็ดบุญนำน้องนี่ล่ะ
สิเฮ็ดบุญ
บุญร้อยวัน จักเบิ่งเงินก่อน ถ้ามีเงินพอ
จังใดเอฟซีก็สิเป็นกำลังใจให้พ่อน้องแมทธิว
ครับ
ต่อไปนะครับ
ครับ ถ้ามี
ถ้าเกิด คนอยากติดตามพ่อติดตามได้ช่องทางใดครับ
ไอ้ เฟซบุ๊กครับ เฟซครับ
Facebook ชื่อหยังครับ
สายัณห์ ผางคำครับ
โอ้ พ่อน้องแมทธิวสายันทั้งคำ
แต่ว่า แต่ว่าช่องก็เฮ็ดไว้อยู่ แต่ว่าผมจำบ่ได้ครับ
เอา <laughs> ก็สั่นก็ติดตาม ช่องทางไอ้จอนนี่ก่อนก็ได้นะครับเนาะ
ครับ แต่ทางเฟซก็สาย
จอนนี่มือปราบ
เฟซสายัณห์ ผางคำล่ะครับ เฟซผมครับ
สายันฟางคำบ่ครับ
สายัณห์ ผางคำครับ
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับยายอินดีแม่นบ่ครับ
อ่า
สวัสดีครับอันนี้น้อง
น้องแผ่นดิน
น้องแผ่นดินนะครับ ลูกไอ้จอนนี่นะครับเนาะ
แม่น
โอ้ตาหักตื่นแต่เช้าเนาะครับเนาะ
ลูกชายหลาน ตีห้า
ว่าตื่นแต่เช้า
ทำงานแล้วกับยายอินดี้
ครับ ผู้ใดแวะมากับมาเล่นกับน้อง
ค่ะค่ะกับน้องแม่นแม่น
กับน้องแผ่นดินกับยายอินดีได้เลยครับ
แม่แม่
ขอบคุณหลายๆนะครับครับสวัสดีครับยายครับครับ
อืม มาเล่นน้ำเพิ่น
คนเอา ผมก็ขอขอบคุณไอ้จอนนี่หลายๆนะครับที่จัดงาน สนุกสนาน มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ รับได้ชมนะครับ มื้อนี้เราก็ เมื่อคืนเราก็อยู่ฮอดมื้อคืนครับก็เราก็สิยากนิดนึงก็บ่เป็นหยังครับก็ขอขอบคุณไอ้จอนนี่แล้วก็พวกไอ้สาธิตหลายๆด้วยครับนี่ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเก็บอยู่ อ้ายเราก็สิเมื่อยอยู่นะครับเนาะเฮ็ดงานเมื่อคืนเมื่อคืนก็อยู่เมื่อคืนฮอด เกือบสอดแจ้งพุ่นแล้วครับ จังใดก็ฝากมาเที่ยวทุ่งนาจอนนี่ได้นะครับ เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามา มาเที่ยวทุ่งนาจอนนี่ครับบรรยากาศดีเฮ็ดจากไม้ไผ่ครับ เดี๋ยวก็อย่าลืม เขามาติดตามช่องนนตุน Channel ให้ผมแนะนำเลยนะครับเดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดคลิป อยู่ทางใดมาให้เบิ่งอีก ก็ฝากทุกๆคลิปเลยนะครับคลิป เฮ็ดบ้านคลิปไปหาเหรียญมวลหาเหรียญสาวๆ ไปหันไปนี่ก็ฝากเขามาเบิ่งนะครับจังใดก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวจังใดผมสิ หา โอกาสดีๆแวะมาเยี่ยมมาเยือนทุ่งนาจอนนี่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ